ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ผม ได้มาถึงที่ หาด หัวหินนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับ วันนี้จะมา ล้วงปูดำนะครับ เดี๋ยวที่ต้นป่าปีๆนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเดินหารูปูนะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะครับ ก็ตอนนี้ครับเตรียมอุปกรณ์นะครับ ตั้งเหล็กนะครับ เหล็กอันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปที่จุดนู้นนะครับท่านผู้ชม มาคอยติดตามชมกันนะครับว่า จะได้ปูบ้างไหมวันนี้นะครับ เปลี่ยนหมายนะครับ ก็จาก ทีแรกตอนเช้านะครับ จะมาหาหอย แต่พายุมันเข้า เลยก็กลับไปบ้าน กลับไปทานข้าวทานอะไรเสร็จก็ ออกมาหาปูดำมากับข้าวนะครับ ลองไปเดินเดินหาดูจุดนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมกันนะครับ ว่าจะได้ปูบ้างไหม โอเค ตอนนี้ผมก็เดิน เข้าไป ในป่าปีๆต้นเล็กนะครับท่านผู้ชมป่าปีต้นเล็ก ไปหารูปูดูว่า จะมีบ้างไหมนะครับท่านผู้ชม หารูปูดำ ล้วงรูปูดำ ตอนนี้ผมก็เดินมา อยู่ที่ ป่าปีปีต้นเล็กนะครับท่านผู้ชม มาหาปูดำ มาเปลี่ยนหมายนะครับ ลองมาดูว่า จะได้บ้างไหม ก็ วันก่อนก็ลงไปทะเลก็ จุดนู้นครับท่านผู้ชม แต่หมายนี้ มาเปลี่ยนเป็นหาปู หากับข้าวครับท่านผู้ชม มาคอยลุ้นคอยชมกันนะครับ แต่ก่อนจะรับชมนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันต่อๆไป โอเค เรามาลุ้นกันเลยนะครับ ไป นี่ผมก็เดินมาถึง ริมชายหาดนะครับ ก็ที่บ้านลงมา วางกัดนะครับ ที่ผมเคยลงไปวางกัดจุดนู้นนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้มาหา รูปู ครับตอนนี้เดินหารูปูนะครับ ไม่รู้จะมีบ้างไหมนะครับท่านผู้ชม ลองดู ไม่มีนะครับ นี่ไม่มีรู เดี๋ยวไปหารูใหม่ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดนกนะครับท่านผู้ชม ก็น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวลองเดินหาปูดู เผื่อปูมันอยู่แถวๆนี้นะครับ รูเดินหายากนะครับท่านผู้ชม รูเดินหายาก โอ้โหปูหินปูหินนะครับท่านผู้ชมปูหิน โอ้โหปูหินเยอะนะครับ ปูเยอะเดินหาปูดำนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ น้ำกำลังขึ้น น้ำกำลังขึ้นก็ มีทีมงานวางกัดอยู่ครับด้านอยู่ ที่ชายหาดนะครับที่ในทะเลนะครับที่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ ผมมาเดินหารูปู เผื่อจะได้เอาไปทำเมนูบ้างแต่ว่าไม่รู้จะมีไม่มีนะครับ รูปูไม่เคยมาด้วยนะครับ ไม่เคยหาด้วย รูปูดำนะครับท่านผู้ชม หรือจะได้ไม่ได้ ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับ เดินหารู เผื่อจะ เล็ดลอดอยู่นะครับท่านผู้ชม ขวาก็ลั่นนะครับ ดูนี้ดูนะครับ อุ้ยมีนะครับมี โอ้โหมีแล้วนะครับท่านผู้ชม มีแล้วมี กัดมือเลยครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวโอ้โห นี่ครับได้แล้วได้แล้วมาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ หนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมมาแล้วโอ้โห นี่ครับ ได้หนึ่งตัวปูดำนะครับปูดำโอ้โห อยู่ไม่ลึกนะครับตื้น หมานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ตัวเมียตัวเมียตัวเมีย โอ้ลองดูตัวผู้มีไหมครับท่านผู้ชม ลองดู เผื่อมันจะ เผื่อมีตัวผู้ ลองดูนะครับ ไม่มีครับไม่มี โอเคหมานแล้วครับหมานแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ครับ ได้มาแล้วหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับท่านผู้ชม หากันต่อนะครับหากันต่อ หารูปู ได้มาหนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้มาหนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ได้มาตัวครับท่านผู้ชมนี่ครับ ได้มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวต้องเดินไป อีกจุดนะครับท่านผู้ชม ต้องเดินไปจุดนู้นนะครับ ว่าจะมีไม่มีนะครับ ว่าทั้ง หลายไร่นะครับ จุดนี้นะครับท่านผู้ชมหลายไร่ พอได้เดินนะครับพอได้เดิน เดินมาเจอรูอีกแล้วนะครับ แต่ไม่รู้รอยล้วงหรือไม่ ลองดูนะครับลองดู โอ้ย เสียงกกกักนะครับ มีไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีหอยครับ โอ้ยลึก รูนั้น มันออกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่มีตัว ต้องไปหารูใหม่ต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ป่าปีปีครับ ป่าปีปีต้นเล็ก ขุดหารูปูดำ กลับมาคนเดียวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยมี รูนะครับท่านผู้ชม มีไหมมีไหมดูดิ ลองดูลองดู โอ้ยดู ดูลึกนะครับ โอเค มีนะครับ ไม่เคยล้วงปูด้วยนะครับท่านผู้ชม พอปูหนีบตกใจนะครับโอ้ไม่เคยล้วงครับท่านผู้ชม วันนี้มาล้วงดูเผื่อ แต่ว่าได้แล้วครับหนึ่งตัว นี้จะเดินหากันต่อนะครับ เดินหากันต่อ เผื่อจะได้สักมื้อนะครับท่านผู้ชมเอาไว้แกงกะทินะครับ ได้มาตัวเดียว มาคอยลุ้นกันต่อนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินมาถึงที่ เคยที่จอดรถลงไปวางอวนนะครับท่านผู้ชมนี่โขดหิน แต่นี้ป่าปีปีต้นเล็กนะครับ ป่าปีปีต้นเล็กจุดนี้ ครับเดินก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก4 โมงเย็น4 โมงกว่าแล้วครับท่านผู้ชม เดินหารูปูเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ตัวเดียวตัวเมียนะครับท่านผู้ชม ตัวเมียครับตอนนี้น้ำก็กำลังจะขึ้นนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ได้ตัวเดียวนะครับ เดินกันเนี่ยหอบไปครับท่านผู้ชมครับได้ตัวเดียว มาครั้งแรกนะครับ มาล้วงปูไม่เคยมานะครับ แต่มีรอยขุดกันบ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมได้ตัวหนึ่งก็โอเคครับนี่ครับนี่นะครับท่านผู้ชม ตัวใช้ได้นะครับ ตัวเมียขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องอำนาจ channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ